ในความเวิ้งว้างอันมืดมิดของจักรวาลมีตำนานเล่าขานถึง ดนตรีพิฆาตจักรวาล ท่วงทำนองต้องห้ามที่สามารถบิดเบือนกาลเวลาฉีกกระชากมิติ และทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมัน รู้เพียงแต่ว่าหากได้ยินแม้เพียงเศษเสี้ยวของบทเพลงจักรวาลจะถึงกาลอวสาน หลายพันปีผ่านไปความสงบสุขในกาแล็กซีถูกทำลายลงดาวเคราะห์น้อยใหญ่เริ่มสั่นสะเทือนดวงดาวดับแสงลงอย่างรวดเร็ว สัญญาณเตือนภัยดังกึกก้องไปทั่วทุกสารทิศ ดนตรีพิฆาตจักรวาลถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูไม่มีใครรู้ว่าจะหยุดยั้งหายนะนี้ได้อย่างไรกองยานอวกาศถูกส่งออกไปแต่ก็ถูกทำลายลงในพริบตาราวกับเศษฝุ่นที่ปลิวหายไปในสายลม ท่ามกลางความสิ้นหวังนักวิทยาศาสตร์สาวน้อยนามว่า อารยา ค้นพบความลับของดนตรีต้องห้ามเธอรู้ว่าวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งหายนะนี้ได้คือการสร้างท่วงทำนองแห่งการกำเนิด บทเพลงแห่งชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่าเพื่อต่อต้าน และกลบเสียงดนตรีแห่งความตายด้วยความกล้าหาญและความหวังอันริบหรี่ อารยารีบส่งสัญญาณเพลงแห่งการกำเนิดออกไปทั่วจักรวาล เสียงดนตรีสองบทเพลงปะทะกันก่อให้เกิดคลื่นพลังงานมหาศาล จักรวาลสั่นสะเทือนและแล้ว ความเงียบก็เข้าปกคลุมเสียงดนตรีพิฆาตจักรวาลค่อยๆเลือนหายไปถูกกลืนกิน โดยท่วงทำนองแห่งการกำเนิดดวงดาวกลับมาส่องแสงอีกครั้ง ความหวังและชีวิตได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่ อารยานักวิทยาศาสตร์สาวน้อยได้กอบกู้จักรวาลไว้ด้วยพลังแห่งดนตรี